สวัสดีครับ เจอกับเกษตรทุเรียนต้อมเบ็คแฮมนะครับ วันนี้ เรา มาอยู่ที่อำเภอพะโต๊ะนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาดูสวนทุเรียนนางนะครับ ที่ อยู่ในช่วงสำคัญนะครับ ก็คือช่วงหางแย้นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ เรายังเพิ่มเวลาน้ำดันน้ำยังได้ไม่เยอะนะครับ เราต้องลดน้ำลงมานะครับ เพราะว่าพืชเนี่ยอยู่ในช่วงที่เขา ผสมเกสรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดันน้ำเยอะนะครับ ก็ทำให้เกสรผสมไม่สมบูรณ์นะครับ ที่นี่ผสมเกสรเสร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โดยที่ดอกนะครับเป็นหางแย้นะครับ เป็นหางแย้ไหมอย่างนี้นะครับ อืม อย่างเงี้ยพันผสมสมบูรณ์แล้วก็เขาจะคัดดอกที่ไม่ดีทิ้งลงไปนะครับ แล้วก็หมวกนะครับ ก็ที่ก็หลุดดีที่นี่ครับ หมวกหมวกอย่างเงี้ยครับ และในหมวกนี่มีอะไรบ้าง มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลโดยที่เขาในการที่เขาผสมเกสรก็จะมีน้ำตาล แล้วก็อยู่ข้างในนะยังมีความหวานอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีอะไรที่ทิ้งลงไปมั่ง อาจจะมีเกสรครับ เกสรผู้นะครับ เกสรผู้ที่มาลาผสมเสร็จเขาจะทิ้งลงไป อันนี้เป็นเกสรผู้ที่อยู่ใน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 ช่อดอกนะครับ ก็อ่าถือว่าออกมาดีนะครับ ดอกดอกตอนนี้ดอกอ่าสมบูรณ์ดอกแข็งดีนะครับ ก็ อ่าสิ่งที่สำคัญทุเรียนนางตอนนี้อ่าหลายแปลงถอดยอดนะครับ ถ้าใครไม่ได้ควบคุมเรื่องยอดเนี่ยจะทำยากนะครับ ก็แปลงนี้ผมควบคุมเรื่องยอดนะครับ มันก็จะถอดใบประมาณ สี่ห้า ใบจะแก่นะครับ มันก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ เมื่อเราควบคุมเรื่องยอดได้นะครับ ถ้าเป็นทุเรียนใหญ่เนี่ยสบายดูแลง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นทุเรียนเล็กนะครับ ก็ต้องดูแลให้ดีหน่อยนึงนะครับ ก็ช่วงนี้เรายังให้น้ำไม่เยอะนะครับ วันหนึ่งสิบนาทีนะครับ ไม่เกินสิบนาทีนะครับ ให้วันเป็นวันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใบเลยที่ไหนที่ดินไม่อุ้มน้ำใบเฉาง่าย เราต้องดูจังหวะน้ำนะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยจะบอกเลยว่าให้น้ำไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่สภาวะดินนะครับ ไม่ต้องฟันธงว่าแปลงนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่คือต้องดูดินก่อนเรามาวัด พี เอช ดินก่อนมีความชื้นเท่าไหร่ เก็บน้ำได้ดีไหมดินแปลงนี้นะครับ ก็ สามารถสามารถถ้าเราสามารถควบคุมเรื่องความชื้นแล้วก็ดูดูในดินได้เราจะรู้จังหวะการให้น้ำที่ถูกต้องนะครับ อ่าแต่ละแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ดินสีประเภทไม่เหมือนกันนะครับ ในการอุ้มน้ำนะครับ ก็แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเที่ยวในสวนนะครับ ว่าอยู่ในช่วงดอกประมาณไหนอ่าเขาเรียก ทำไมเขาเรียกช่วงหางแย้นะครับ เป็นช่วงที่ก่อนอีกประมาณอีกประมาณเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกินอีกสิบห้าวันครับ ก็จะขึ้นช่วง ช่วงอ่าเรียกว่าช่วงในช่วงไข่ไก่อ่าไข่นกกระทานะขึ้นไปนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้นะครับ อ่าก็เหมือนคนท้องคือง่ายๆนะครับ คนคนท้องต้องกินแคลเซียมนะครับอ่าตัวนี้ก็เด็กน้อยก็ต้องเสริมสร้างเสริมสร้างด้วยนะเสริมสร้างด้วยแคลเซียมนะครับอ่า แคลเซียมแล้วก็พวกการโบรอนแล้วก็ธาตุอะมิโนหรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มที่บำรุงนะครับบำรุงดอกนะครับช่วงช่วงนี้จะฉีด ฮอร์โมนต่างๆ เพื่อให้ดอกติดนะครับ ก็หลากหลายแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ อ่าถ้าไม่มีอะไรเลยแคลเซียมโบรอนต้องมีนะครับในสวนแคลเซียมโบรอนต้องมีเพราะเป็นหลักๆต้องใช้นะครับ เพื่อการขึ้นรูปทรงขึ้นร่างนะครับแล้วก็ในช่วงหางแย้เนี่ยถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับให้เราไปใส่ช่วงไข่ไก่ไปเลยนะครับเพราะช่วงหางแย้เนี่ยเป็นเป็นช่วงเป็นที่ช่วงพืชที่กำลังถ่ายเทนะครับถ้าเกิดเราดันอาหารมากเกินไปผลลัพธ์ก็คือยอดมาเร็วนะครับเพราะเกิดว่าช่วงหางแย้เนี่ยเราดันปุ๋ยเยอะนะครับ มันจะไปยอดมันจะไหลช่วงไข่ไก่เลยแล้วเราจะทำยากนะครับช่วงไข่ไก่นะมันร่วงง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราควบคุมช่วงนี้เราไปใส่ปุ๋ยช่วงไข่ไก่เนี่ยยอดจะมาช่วงประมาณลูกประมาณสองโล โลครึ่งสองโลเงี้ยไม่เป็นไรนะครับเรื่องเรื่องลูกจะร่วงมันน้อยลงนะครับแต่ถ้าอย่างนี้ยังอันตรายครับไม่ต้องอ่าหาสรรหามาใส่นะครับ โดยส่วนตัวที่ผมทำสวนผมจะไม่ได้ใส่ช่วงนี้นะครับ แล้วแต่มุมคนจะคิดนะครับว่าบางคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับก็วันนี้นะครับก็อยากมามามาเที่ยวในสวนนะครับก็เลยว่า มาถ่ายทำนิดหน่อยนะครับว่า ในช่วงจังหวะนี้เราควรทำยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวในสวนครับ อ่าเราไปเที่ยวกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดู ทุเรียนนะครับวันนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นเชิงเขานะที่สวยมากเลยนะครับ อ่า เนี่ยดอกเยอะขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวบริเวณข้างล่างครับมันก็ต้องร่วงทิ้งโดยธรรมชาติมันต้องมีการคัดดอกครับ ทุเรียนเป็นพันดอกหมื่นดอกนะครับบนต้นนะครับดูครับ เป็นพันดอกหมื่นดอกแต่มันต้องคัดเพื่อ เพื่อเอาดอกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะมีหมวกติดอยู่นะครับนี่ฮะ อ่า อันนี้ยังมีหมวกติดอยู่นะครับ นะครับหางแย้นะครับนี่เขาเรียกว่าหางแย้ไหมนะครับอืม ถ้าทางอย่างเงี้ยถือว่ายังสมบูรณ์นะครับเรื่องโบรอนแคลเซียมเรื่องธาตุอาหารในการเคลื่อนย้ายเข้าดอกถือว่าโอเคครับ แล้วก็บานไม่ติดฝนด้วยอย่างนี้ครับก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ถอดยอดครับ อ่า อ่าเดี๋ยวดูใบที่ถอดยอดนะครับ เราดึงดึงกิ่งลงมานะครับ อุ๊บ นะครับ อันนี้ยอดที่ถอดมานะครับ นะครับใบจะเล็กอ่าเราควบคุมฉีดแล้วก็ใบจะไม่กว้างครับก็อยู่ประมาณนี้ก็พอคลี่ปั๊บแก่เลยนะครับ ควบคุมเดี๋ยวไปดูต้นอื่นที่ชัดเจนหน่อยนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทุเรียนนางนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ก็ต้นเปงไปไอ้ต้นนี้ก็มีการถอดยอดนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับเรื่องการถอดยอดนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ ใบไม่ใหญ่ครับ อันนี้ใบแข็งแล้ว ก้านใบแข็งแล้วครับก้านใบแข็งก็คือสามารถรับแสงได้เต็มที่นะครับใบยังใบไม่อ่อนแล้วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดอก อ่าในต้น ต้นนี้ก็มีดอกส่วนหนึ่งที่ยังบานไม่หมดนะครับ อันนี้ดูดอกนะครับ ที่จริงปุ๋ยนะปุ๋ยทุเรียนเนี่ยเราใส่เต็มที่ก็ไม่เกินสองช่วงนะครับ ช่วงไข่ไก่กับช่วงขยายขยายลูกนะครับก็จริงๆแล้วก็ ไม่ต้องใส่สามสี่ช่วงบางคนใส่เยอะเกินนะครับ เยอะเกินมันก็เหลือนะครับอ่า อย่าลืมว่าปุ๋ยทางดินนะครับ ดูดไปถ้าเหลือในต้นก็ค้างในต้นเหมือนกันนะครับ อะไรก็ฮอร์โมนอาหารนะครับให้มากเกินไปก็ค้างเหมือนกันครับ คือพืชมันรับไม่ไหวก็เหมือนคนเป็นโรคเป็นโรคเบาหวานนะครับ อ่า ไม่สามารถจะสังเคราะห์น้ำตาลแป้งในร่างกายออกมาได้นะครับ หรือตับ ของเรียกว่าถ้าเป็นมนุษย์ตับมันไม่ขับอินซูลินนะครับทุเรียนก็เหมือนกันครับเมื่อในต้นมันมีตกค้างเยอะ สิ่งที่เห็นก็อาหารหมุนไม่หมุนเวียนลงดินก็ รากฝอยนะครับ ทำงานในการที่เอาอาหารคืนไม่ได้ก็อาหารค้างในต้นนะครับสิ่งที่เห็นก็อาจจะมีมอดเข้าทำลายได้นะครับแต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดมีมอดอย่างเงี้ยเราต้องพยายามครับปรับปรับต้นไม้ให้ให้ยอดเข้ามาเพื่อจะ สร้างรากฝอยเอาอาหารลงดินให้ได้ครับอาหารที่อยู่ในต้นครับ ให้คืนลงดินนะครับเพื่อมีการหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนอาหารขึ้นสู่ยอดนะครับแล้วก็หมุนถ้าใช้ไม่หมดมันจะวนลงดินนะครับ แต่ถ้าเป็นทุเรียนสารทำไมอ่อนแอนะครับมีเหตุผลนะครับ ทุเรียนสารอ่อนแอเพราะว่ารากเขาเป็นปมเวลาเขาคืนอาหาร ลงลงสู่รากฝอยเขาคืนไม่ได้นะครับเพราะว่า อ่าเหมือนรากเขาว่าโดนปิดปากไว้นะครับเพราะว่าเวลาฉีดสารรากเขาจะบวมนะครับรากเขาจะบวมนะครับ แล้วก็การดูดอาหารนี่เขาจะดูดได้น้อยนะครับ โอเคครับวันนี้ มาดูดอกทุเรียนที่เขาเรียกว่าช่วงหางแย้ไหมนะครับก็วันนี้ก็ ถือว่าบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแปลงแปลงนี้สามารถฉีดยาป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงได้เลยนะครับตระกูลพวกดูดน้ำน้ำหวานน้ำเลี้ยงครับแต่ที่สำคัญนะครับอยากจะบอกสุดท้ายนะครับก่อนจบนะครับให้เราฉีดยาฆ่าแมลงลงดินด้วยนะครับเพราะว่าเปลือก หัวหมวกเนี่ยที่มันมีน้ำตาลนะครับทำให้เพลี้ยฟง แมลงปากดูดต่างๆมากินน้ำหวานนะครับมันก็มันมันอยู่บนดินด้วยครับเราก็กำจัดบนพื้นดินด้วยนะครับวันนี้ต้อมเบ็คแฮมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ